สวัสดีครับ ผมต้อมจาก carinner ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Honda City e:HEV รถยนต์ City Car โฉมใหม่ล่าสุดของ Honda นะครับ ซึ่งเพิ่งจะเข้ามาทำตลาดไม่นานนี้นะครับ หลายท่านยังสงสัยอยู่ว่าเทคโนโลยี e:HEV คืออะไร รวมทั้งเพื่อนๆผมนะครับ ทางหลังบ้าน YouTube ก็ถามมาว่าเทคโนโลยี e:HEV คืออะไร วันนี้เราได้เดินทางจากกรุงเทพมหานครมาที่เขาใหญ่นะครับ มาทำการรีวิว พร้อมกับอธิบายให้ฟังนะครับว่าเทคโนโลยี e:HEV ของ Honda City โฉมใหม่นะครับที่เรียกว่า e:HEV คืออะไรบ้างครับ Honda City e:HEV นะครับทำไมถึงเรียกว่า e:HEV จริงๆ แล้วก็คือเป็นชื่อเรียกทางการตลาดของ Honda นั่นเองครับ หรือว่าเป็นการสื่อสารทางการตลาดของ Honda นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ Honda ก็จะเรียกในกลุ่มของเครื่องยนต์ไฮบริดว่าเป็นเทคโนโลยี e:HEV ทั้งหมดนะครับสำหรับรถยนต์ไฮบริดครับ โดย Honda City e:HEV ก็จะถูกใช้เรียกเป็นรุ่นแรกของรถยนต์ Honda ครับ เรียกได้ว่านะครับ ภายใต้เทคโนโลยี e:HEV หรือว่าชื่อทางการสื่อสาร e:HEV ก็จะถูกนำมาใช้ในรถยนต์ไฮบริดหรือว่าเครื่องยนต์ไฮบริดเครื่องยนต์ที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าของ Honda ยุคใหม่ทั้งหมดครับ Honda City e:HEV เข้ามาทำตลาดเพียงรุ่นเดียวนะครับ เป็นรุ่น RS ตั้งราคาเอาไว้ 839,000 บาทครับ รถยนต์รุ่นนี้นะครับ ถ้ามองในเรื่องของรถยนต์ City car หรือว่าเปรียบเทียบกับรถยนต์ในกลุ่ม City car อาจจะดูว่าราคาแพงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ติดตั้งมา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ Sport Hybrid iMMD หรือว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ 2 มอเตอร์นะครับเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของ Honda ที่ให้อัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดน้ำมันมากๆ มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับที่เคลมเอาไว้ถึง 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังเปี่ยมไปด้วยระบบความปลอดภัยชั้นสูง หรือว่าระบบความปลอดภัยอัจฉริยะของ Honda ที่เรียกว่า Honda Sensing นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของรถยนต์รุ่นนี้นะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับอุปกรณ์เด่นๆ รวมทั้งในเรื่องของการขับขี่นะครับการใช้งานต่างๆ อุปกรณ์ฟีเจอร์เด่นๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮบริดและก็อุปกรณ์ความปลอดภัยอย่าง Honda Sensing ระบบเชื่อมต่ออย่าง Honda Connect นะครับที่ติดตั้งเข้ามานะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจทำงานอย่างไรบ้างครับ เรามาลงรายละเอียดการตกแต่งภายนอกของ City e:HEV คันนี้นะครับ เริ่มจากภายนอกเลยด้านหน้านะครับ การตกแต่งสัญลักษณ์โลโก้ H Mark เข้ามานะครับ เห็นได้ว่ามีการตกแต่งกรอบสีฟ้าเข้ามา ซึ่งดูแตกต่างกัน แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของในรุ่น e:HEV ทั้งหมดครับ สำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น RS ซึ่งการตกแต่งเน้นดีไซน์แบบสปอร์ตเข้ามา โดยเฉพาะการตกแต่งด้านหน้านะครับกรอบคิ้วการตกแต่งคิ้วบริเวณด้านขอบฝากระโปรงทั้งหมดนะครับเป็นคิ้วสีดำแบบ gloss black หรือว่าสีดำมัน นอกจากนี้นะครับชุดตกแต่ง RS จะเห็นได้ชัดว่าเน้นความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับกระจังด้านหน้าก็จะเป็นแนวรังผึ้งทั้งหมดครับ ด้านรายละเอียดโคมไฟด้านหน้านะครับมีการตกแต่งสวยงาม เป็นครีบเป็นผลึกสวยงาม แล้วก็เป็นไฟแบบ LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้วยครับ ส่วนด้านล่างนะครับที่ติดตั้งอยู่ใต้กันชนก็คือไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกที่ให้มาในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED เช่นกันครับ นอกจากนี้สเกิร์ตชายล่างก็จะเป็นสเกิร์ตที่ตกแต่งหรือว่า diff ในสไตล์ลวดลายแบบ Kevlar เข้ามาทั้งหมดครับ รายละเอียดด้านข้างกระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกสีดำแบบ gloss black เหมือนกัน แล้วก็ยังมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยครับ ส่วนรายละเอียดของล้อนะครับเป็นล้อขนาด 16 นิ้ว เป็นล้อลายก้านตกแต่งแบบ two-tone เข้ามา ล้อ 16 นิ้วนะครับก็จะมาพร้อมกับยางขนาด 185 55 R16 ด้วยครับ ระบบเบรกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นระบบเบรกแบบดิสทั้ง 4 ล้อ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อก ABS รวมทั้งระบบกระจายแรงเบรก EBD ด้วยครับ รายละเอียดการตกแต่งด้านหลังนะครับที่เห็นชัดเจนก็คือเสาอากาศแบบครีบฉลาม เป็นสีดำมันหรือว่า gloss black เหมือนกันครับ นอกจากนี้นะครับนี่สปอยเลอร์บนฝากระโปรงท้ายนะครับเป็นสปอยเลอร์สีดำตกแต่งสปอร์ตเป็นสปอยเลอร์ขนาดเล็กนะครับซึ่งตกแต่งอุปกรณ์ที่ดูสอดรับกับด้านหน้าเช่นกันครับ ส่วนอื่นๆนะครับด้านท้ายรถนะครับที่เห็นชัดเจนก็คือสัญลักษณ์ H-Mark เหมือนกัน แล้วก็กรอบด้านในเป็นกรอบสีฟ้าเช่นกันนะครับสำหรับ Honda City e:HEV นอกจากนี้ก็ยังมีสัญลักษณ์นี่ครับรูปตัว E ตัวเล็กนะครับแล้วก็ HEV เข้ามา แล้วก็ต่อด้วยรุ่นตกแต่งพิเศษก็คือรุ่น RS ครับด้านรายละเอียดของไฟท้ายก็จะมีกรอบคิ้วตกแต่งด้านบนเข้ามาเป็นคิ้วตกแต่งสีดำเช่นกันครับส่วนด้านล่างก็จะออกแบบเป็น diffuser นะครับเป็นตัวรีดอากาศจากด้านล่าง แล้วก็มีการ dip ลาย Kevlar เข้าไป ซึ่งจะสอดรับกับการตกแต่งของกันชนด้านหน้าด้วยครับ ด้านกระจกมองข้างฝั่งซ้ายก็จะติดตั้งกล้องเข้ามาด้วย กล้องตรงนี้เป็นเทคโนโลยีที่ Honda เรียกว่า Honda Lane Watch ครับ Honda Lane Watch มีประโยชน์อะไรก็จะคอยแสดงภาพทางฝั่งซ้ายเข้ามา เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟเลี้ยวทางฝั่งซ้ายนะครับ กล้องก็จะคอยแสดงภาพบริเวณตรงกลาง หรือว่าจอตรงกลางของเรานะครับทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อไหร่ที่เราทำการเลี้ยวซ้ายครับ ดูรายละเอียดรอบคันกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของขุมพลัง หรือว่าเครื่องยนต์สปอร์ตไฮบริด i-MMD ที่ถูกติดตั้งเอาไว้ใน Honda City e:HEV โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้ครับ เรียกได้ว่าเครื่องยนต์สปอร์ตไฮบริดแบบนี้นะครับเป็นเทคโนโลยี Full Hybrid ที่ใช้ใน Honda Accord มาแล้ว หรือว่าใช้ในรถยนต์รุ่นใหญ่อย่าง Honda Accord มาแล้ว นับว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เครื่องยนต์ที่เรียกว่า Full Hybrid นะครับถูกติดตั้งเอาไว้ในรถยนต์ City Car ครับโดยเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร Atkinson Cycle นะครับทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว โดยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไป มอเตอร์ไฟฟ้าตัวแรกก็จะทำหน้าที่คอยปั่นไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ที่เรียกว่าระบบซีรีส์ไฮบริดนั่นเองครับ นอกจากนี้มอเตอร์ไฟฟ้าอีกหนึ่งตัวที่จะคอยขับเคลื่อนรถนะครับก็ยังสามารถชาร์จกำลังหรือว่าชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ได้ด้วยในจังหวะที่รถถอนคันเร่งหรือว่าในจังหวะที่เราเหยียบเบรกครับเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ถูกติดตั้งเอาไว้ในรถยนต์ City car บ้านเราครับ เครื่องยนต์เบนซินที่ถูกติดตั้งเอาไว้ใน Honda City e:HEV เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร Double Overhead Camshaft แบบ 4 สูบ 16 วาล์ว iVTEC นะครับ พร้อมกับระบบหัวฉีด Multi Point PGM FI เครื่องยนต์บล็อกนี้ยังสามารถรองรับน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ได้ถึง E20 ด้วยครับ โดยเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 98 แรงม้าทำงานอยู่ที่ 5,600 ถึง 6,400 รอบต่อนาที โดยจะทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งให้กำลังสูงสุดถึง 109 แรงม้านะครับทำงานตั้งแต่รอบ 3,500 ถึง 8,000 รอบต่อนาทีด้วยครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้ยังมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 253 นิวตันเมตรนะครับหรือว่า 25.8 กิโลกรัมเมตร โดยจะทำงานด้วยรอบเครื่องยนต์ตั้งแต่ 0 จนถึง 3,000 รอบต่อนาทีเลยทีเดียวครับ ส่วนระบบส่งกำลังหรือว่าชุดขับเคลื่อนนั้นเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ครับ ด้านรายละเอียดของแบตเตอรี่ที่ถูกติดตั้งเอาไว้ใน Honda City e:HEV โฉมใหม่คันนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด 1 กิโลวัตต์อาวโดยแบตเตอรี่นะครับก็จะมีทั้งหมด 4 โมดูลด้วยกันครับ โดย 4 โมดูลก็จะถูกแบ่งออกไปเป็น 48 เซลล์ที่ถูกติดตั้งอยู่นะครับ โดยรายละเอียดของแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนก็จะมีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบา เมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ชนิดอื่น ๆ ในปริมาณความจุที่เท่ากัน แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนก็จะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่าด้วยครับ บางท่านนะครับยังสงสัยว่าค่าบำรุงรักษาของรถยนต์ไฮบริดยุคนี้แพงหรือเปล่า มาดูรายละเอียดค่าบำรุงรักษาใน Honda City e:HEV คันนี้กันเลยครับสำหรับค่าบำรุงรักษาเป็นระยะเวลา 5 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรนะครับ โดยประมาณก็จะอยู่ที่ 19,316 บาทครับ เรียกได้ว่าค่าบำรุงรักษา 5 ปีไม่แพงเลยนะครับ นอกจากนี้ Honda ยังมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้ารถยนต์ City e:HEV โฉมใหม่นะครับ โดยมอบฟรีค่าแรงนะครับ 5 ปี 100,000 กิโลเมตร หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับสำหรับลูกค้ารถยนต์ Honda ยังสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Honda นะครับ www honda.co.th/service นะครับเพื่อจะคลิกเข้าไปในไอคอนของ Perilicon ซึ่งเป็นไอคอนตรงกลางนะครับเข้าไป Register หรือว่าเข้าไปลงทะเบียนรถยนต์ของเรารุ่นรถของเรานะครับดูรายละเอียดการเช็คระยะหรือว่าการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ดูรายละเอียดของค่าใช้จ่ายต่างๆแต่ละปีได้อย่างง่ายดายครับเมื่อพูดถึงระบบความปลอดภัยของ Honda นะครับที่เรียกว่า Honda Sensing หรือว่าระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับซึ่งจะทำงานผ่านกล้องด้านหน้าซึ่งเป็นกล้องเลนส์วายขนาดใหญ่นะครับเป็นกล้องมุมกว้างได้รับการพัฒนาขึ้นให้มีความชัดเจนมองเห็นได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนครับเรียกได้ว่านะครับเส้นถนนวัตถุต่างๆนะครับก็จะถูกตรวจจับผ่านกล้องด้านหน้าอย่างชัดเจนเช่นกันครับโดยกล้องที่ทำงานผ่านระบบความปลอดภัย Honda Sensing นะครับก็จะมีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันอย่างแรกเลยนะครับก็คือระบบเตือนการชนพร้อมกับระบบช่วยเบรก CMBS อันที่2นะครับก็คือระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่เราได้ทำการทดสอบไปแล้วนะครับว่าเป็นระบบที่ทำงานได้อย่างแม่นยำมากๆที่เราเรียกว่า Adaptive Cruise Control หรือว่า ACC นั่นเองครับอย่างที่ 3 ก็คือระบบช่วยเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อออกจากช่องทางเดินรถครับหรือว่าระบบ RDM with LDW ครับนอกจากนี้ก็ยังมีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถหรือว่า LKAS ติดตั้งมาด้วยรวมถึงระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติหรือว่า Auto High Beam ก็จะถูกติดตั้งเอาไว้ใน Honda City โฉมใหม่คันนี้ทั้งหมดครับ เข้ามาดูรายละเอียดการตกแต่งภายในของ Honda City e:HEV รุ่นนี้กันครับ สำหรับการตกแต่งภายในนะครับต้องบอกได้เลยว่าภายในมีการตกแต่งในสไตล์สปอร์ตนะครับคอนโซลด้านหน้าหรือว่าแผงแดชบอร์ดเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีการตัดกรอบบริเวณกรอบแอร์ทั้งหมดเป็นกรอบแบบสีเทาเข้ามา นอกจากนี้บริเวณแผงแดชบอร์ดด้านหน้าก็ยังหุ้มด้วยหนัง ซึ่งเป็นวัสดุแบบ soft touch รวมทั้งการเดินตะเข็บด้ายสีแดงเข้ามา แสดงสัญลักษณ์การตกแต่งในสไตล์สปอร์ตเข้ามารวมถึงนี่ครับช่องปรับแอร์ต่างๆนะครับก็จะเป็นช่องปรับแบบมีกรอบสีแดงทั้งหมดครับ ซึ่งจะสอดรับกันดีกับการตกแต่งในสไตล์สปอร์ต รวมถึงการตกแต่งนะครับเป็นแถบการตกแต่งสี gloss black หรือว่า piano black สีดำเข้ามาด้วยนะครับก็จะสอดรับกับการตกแต่งด้านหน้าได้เป็นอย่างดีครับ มาในส่วนของเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งออกแบบเป็นปีกเบาะขนาดใหญ่ นั่งได้อย่างสบาย โดยเฉพาะเบาะรองนั่งก็จะมีพื้นที่ที่ยาวพอสมควร ตัวเบาะนะครับมีการตกแต่งแบบหนังนะครับเป็นวัสดุที่เป็นหนัง แล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆ กับผ้าหนังกลับหรือว่าหนังชามัวครับตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงเข้ามาทำให้ดูลุคหรือว่าดูดีไซน์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ด้านระบบความปลอดภัยนะครับอย่างถุงลมนิรภัยหรือว่าแอร์แบ็กติดตั้งมาถึง 6.6 ตำแหน่งด้วยกันสำหรับ Honda City e:HEV คันนี้ครับ ด้านเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงก็จะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ หรือว่ารองรับระบบ Apple CarPlay ได้ด้วย เชื่อมต่อกับระบบโทรศัพท์มือถือที่เป็นแบบ iPhone ได้อย่างสบายครับ สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Honda Connect ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง Honda Connect ที่เราสามารถติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้าไปของ Honda นะครับ จะสามารถเข้าไปดูเส้นทางการเดินทาง ค้นหาจุดหมายปลายทาง ค้นหาตำแหน่งรถของเรานะครับ รวมทั้งโทรออกฉุกเฉินได้ด้วยครับ หน้าจอ 8 นิ้วก็ยังสามารถแสดงภาพจากกล้องมองหลังเข้ามาด้วย ซึ่งกล้องมองหลังก็จะมาพร้อมกับเส้นกระยะ สามารถปรับตำแหน่งมุมกล้องในการมองเห็นได้ด้วยครับนี่ครับ จุดแรกก็จะเป็นภาพมุมกว้างครับ จุดที่ 2 ก็จะเป็นภาพปกตินะครับ นี่ก็จะเป็นการแสดงภาพแบบปกติเข้ามา จุดที่3นะครับที่จะแสดงภาพก็จะเป็นภาพมุมต่ำหรือว่ากดลงมาทำให้เราถอยจอดนะครับ หรือว่าพื้นที่ที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีฟีเจอร์เด่นๆ อย่าง Honda Lane Watch ติดตั้งมาด้วย Honda Lane Watch นะครับก็จะเป็นระบบแสดงภาพ จุดอับสายตาทางฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะคอยแสดงภาพซึ่งเป็นภาพมุมกว้างทำให้เราขับขี่หรือว่าเราเลี้ยวซ้ายได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ อุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟที่เป็น power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์มาด้วยครับ รวมถึงนะครับยังให้ช่องเชื่อมต่อแบบ USB มาถึง 2 ช่อง 2 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราเพื่อจะเชื่อมต่อกับหน้าจอนะครับ หรือว่าเครื่องเสียง รวมทั้งยังสามารถเสียบชาร์จไฟได้ด้วยครับ ส่วนรายละเอียดอื่น ๆ ของชุดคอนโซลเกียร์นะครับ แป้นเกียร์ก็จะเป็นแป้นเกียร์สีดำ gloss black หรือว่า piano black นะครับ เป็นสีดำมันนะครับ ดูสอดรับกันดีกับชุดตกแต่งแผงแดชบอร์ดเช่นกัน รายละเอียดอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ Parking หรือว่าเบรกมือไฟฟ้านะครับให้มาด้วยรวมทั้ง auto brake hold นะครับ สามารถใช้งานสั่งงานได้ง่ายนะครับ เพียงกดลงไปแค่นั้นเองครับ มาดูกันที่รายละเอียดของพวงมาลัยครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ Honda ส่วนชุดควบคุมนะครับ ก็จะมีชุดควบคุมทางฝั่งซ้าย จะเป็นชุดควบคุมข้อมูลนะครับ หรือว่าจอแสดงข้อมูลต่างๆ รวมทั้งชุดควบคุมเครื่องเสียงด้วยครับ ชุดควบคุมทางฝั่งซ้ายก็จะคอยควบคุมการทำงานของมาตรวัดเรือนไมล์ทางฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นจอ TFT จอสีขนาด 7 นิ้วนะครับ หน้าจอตรงนี้ก็จะคอยแสดงข้อมูลการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของระบบไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์ มอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่นะครับ การทำงานร่วมกัน การทำงานผสมผสานกันนะครับ ในระบบไฮบริด การทำงานของเครื่องยนต์อย่างเดียว การชาร์จกลับนะครับ ระบบการทำงานของไฮบริดก็จะปรากฏขึ้นเป็นภาพกราฟิก สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าระบบความปลอดภัยของเรานะครับนี่ครับ Lane Departure Warning นะครับนี่ มีระบบที่เราเปิดเอาไว้รวมทั้งนี้ครับก็จะเป็นระบบ CMBS นะครับหรือว่าระบบช่วยเตือนแล้วก็เบรกก่อนการชนครับบริเวณพวงมาลัยก็ยังติดตั้งแป้นเข้ามานะครับแป้นตรงนี้ไม่ใช่ paddle shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์แต่ว่าเป็น Kermode ครับ Kermode มีหน้าที่อย่างไร Kermode ก็จะเป็นตัวหน่วงช่วยนะครับในการชาร์จกลับของมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้เรานะครับสามารถเก็บประจุเข้าสู่แบตเตอรี่ได้มากยิ่งขึ้นครับโดย Kermode ก็ยังสามารถปรับระดับได้มากถึง 3 ระดับด้วยกันครับมาดูชุดควบคุมทางฝั่งขวาครับชุดควบคุมทางฝั่งขวามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีทั้งระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับนี่ครับสามารถปรับแล้วก็ควบคุมได้ครับก็ยังสามารถเปิดปิดระบบช่วยเตือนและควบคุมรถเมื่อออกนอกช่องจราจรได้อีกด้วยครับจุดเด่นที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือการติดตั้งระบบพวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทาง ทำให้เรานะครับผู้ขับขี่สามารถปรับได้ตามสรีระของเรานะครับขับขี่ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ขับได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นครับบริเวณแป้นพักเท้านะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งก็ยังได้รับการตกแต่งมาในสไตล์สปอร์ตเช่นกันครับ เบาะนั่งแถวที่2นะครับตอนนี้ผมลองมานั่งบริเวณผู้โดยสารด้านหลังดูต้องบอกได้เลยนะครับว่าแถวที่2มีพื้นที่ในส่วนของ legroom หรือว่าพื้นที่ในการวางขาที่กว้างมากๆครับรวมถึงในด้านความสะดวกสบายก็ยังติดตั้งช่องแอร์มาถึง2ช่องครับนอกจากนี้ก็ยังติดตั้งช่องเสียบชาร์จไฟแบบ power outlet มาให้ถึง2ช่องครับเบาะนั่งตรงกลางยังสามารถเปิดออกมาเป็นที่เท้าแขนแล้วก็ช่องวางแก้วน้ำและก็ขวดน้ำได้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันครับ ถ้าจะถามถึงความประทับใจจากการขับทดสอบ Honda City e:HEV คันนี้นะครับในการเดินทางกรุงเทพเขาใหญ่วันนี้ก็พบว่าจุดที่โดดเด่นเลยก็คือในเรื่องของการเร่งออกตัวครับการเร่งออกตัวทำได้น่าประทับใจมากๆในเรื่องของแรงบิดนะครับที่จะทำงานตั้งแต่รอบความเร็วตั้งแต่0ถึง 3,000 รอบต่อนาทีส่งผลให้เรื่องของการออกตัวหรือว่าการตอบสนองอัตราเร่งในช่วงของการออกตัวทำได้โดดเด่นมากๆครับเราลองจับเวลาดูอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เราทำได้นะครับอยู่ที่ประมาณ10วินาทีด้วยกันครับรวมไปถึงในช่วงเร่งแซงช่วงเร่งแซงก็จะถ่ายทอดสมรรถนะออกมาอย่างน่าประทับใจครับเพราะว่าการทำงานของระบบไฮบริดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำงานสอดประสานกันนะครับทำให้มีการตอบสนองในช่วงเร่งแซงได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจและก็ทำให้เรานะครับขับขี่ในช่วงเร่งแซงได้อย่างมั่นใจด้วยครับด้านการบังคับควบคุมนะครับมีการตอบสนองของพวงมาลัยที่โดดเด่นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะครับมีการตอบสนองแปรผันตามระดับความเร็วของรถนะครับเรียกว่าทำให้เรามีการบังคับควบคุมได้อย่างน่าประทับใจโดยความเร็วต่ำพวงมาลัยก็จะให้ความนุ่มนวลแล้วก็เบาดีมีความคล่องตัวในการขับใช้งานในเมืองครับแต่เมื่อความเร็วสูงขึ้นนะครับระดับหรือว่าน้ำหนักของพวงมาลัยก็จะหนืดขึ้นหรือว่าหนักขึ้นนะครับทำให้เรานะครับมีความมั่นใจในการขับขี่ในขณะที่เดินทางไกลด้วยครับ ด้านระบบรองรับแล้วก็ช่วงล่างนะครับก็จัดว่าเป็นช่วงล่างที่ให้ความนุ่มนวลแล้วก็สะดวกสบายดีครับเรียกได้ว่าการขับทางไกลครั้งนี้จากกรุงเทพมาเขาใหญ่ไปกลับนะครับในวันเดียวหรือว่า one day trip นะครับช่วงล่างให้ความสะดวกสบายแล้วก็นุ่มนวลได้ดีครับรวมถึงนะครับระบบความปลอดภัยอย่าง Honda Sensing ที่ติดตั้งมาให้นะครับเราลองทดสอบระบบดูไม่ว่าจะเป็นระบบที่จะช่วยนะครับบังคับควบคุมรถให้อยู่ในเลนหรือว่าป้องกันรถออกนอกเลนนะครับก็จะทำงานได้อย่างแม่นยำครับเรายังทำการทดสอบระบบช่วยเตือนและก็เบรกก่อนการชนนะครับระบบก็ยังทำงานได้อย่างแม่นยำเช่นกันครับเรียกได้ว่าระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่ถูกติดตั้งเอาไว้ใน Honda City e:HEV ให้ความมั่นใจได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ การทำงานของระบบ Sport Hybrid iMMD ใน City e:HEV เริ่มจากรถยนต์หยุดนิ่งหรือว่ารถยนต์จอดอยู่กับที่นะครับเครื่องยนต์ก็จะหยุดทำงานแต่ว่าระบบปรับอากาศยังคงทำงานอยู่โดยอาศัยพลังงานจากแบตเตอรี่เข้ามานะครับคอยปั่นในส่วนของระบบคอมเพรสเซอร์แอร์ให้ทำงานแล้วก็ให้ความเย็นเข้ามาครับและเมื่อไหร่ที่เราแตะคันเร่งเริ่มออกตัวนะครับเครื่องยนต์ก็ยังหยุดทำงานอยู่การออกตัวก็จะเป็นการทำงานหรือว่าเป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนอยู่เช่นกันครับจากนั้นไปนะครับเมื่อเพิ่มความเร็วสูงขึ้นระบบไฮบริดก็จะเข้ามาทำงานนะครับโดยเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้าครับ และในช่วงที่เราขับขี่ด้วยความเร็วต่ำรวมทั้งความเร็วปานกลางแบบคงที่นะครับก็จะเข้าสู่โหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าโดยระบบจะมีการเลือกสลับการทำงานกับโหมดการขับขี่ในแบบไฮบริดซึ่งเป็นการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้าสลับกันไปครับเรียกได้ว่าเป็นการทำงานสลับกันไปมาขึ้นอยู่กับระดับหรือว่าปริมาณของแบตเตอรี่ครับในขณะเร่งแซงเครื่องยนต์ก็จะทำงานในโหมดไฮบริดนะครับโดยเป็นการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อจะเพิ่มกำลังในการเร่งแซงได้ดีและก็มีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับและในขณะที่เราขับขี่ด้วยความเร็วสูงคงที่ก็จะเข้าสู่โหมดการขับขี่แบบเครื่องยนต์ล้วนๆรวมทั้งการตัดสลับมาขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆเช่นกันครับโดยการขับขี่ทั้งสองรูปแบบที่ตัดสลับกันไปมาก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณไฟในแบตเตอรี่ด้วยครับ และเมื่อไหร่ที่เราถอนเท้าออกจากคันเร่งหรือว่าลดความเร็วระบบก็จะทำงานโดยการ regenerate นะครับเปลี่ยนพลังงานที่เกิดขึ้นจากการลดความเร็วเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อจะชาร์จกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ครับสำหรับในเรื่องของการรับประกันคุณภาพ Honda ยังเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยการให้บริการคุณภาพรถยนต์ Honda Ultimate Care เป็นการขยายการรับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่เพิ่มในเวลา 2 ปีหรือ 40,000 กิโลเมตร สูงสุด 5 ปี 140,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ มาสรุปหลังจากที่เราทำการทดลองขับ Honda City e:HEV เครื่องยนต์ไฮบริดกันมาในวันนี้นะครับ หลายท่านอาจจะมองว่ารถยนต์รุ่นนี้ซึ่งตั้งราคาเอาไว้ 839,000 บาท ราคาอาจจะดูดุดันหรือว่าราคาค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับรถยนต์ในกลุ่ม City car ในตลาดบ้านเราครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่ถูกติดตั้งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็น Honda Sensing ขุมพลังแบบไฮบริด i-MMD นะครับซึ่งเป็น Sport Hybrid i-MMD เทคโนโลยีล่าสุดของ Honda มีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดมากๆ อัตราสิ้นเปลืองที่เคลมเอาไว้นะครับ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเราขับไปกับกรุงเทพเขาใหญ่นะครับ อัตราสิ้นเปลืองของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-22 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สามารถทำได้อย่างสบายๆครับ และก็เป็นการขับแบบใช้งานจริงๆนะครับ อาจจะต่างจากตัวเลขที่เคลมเอาไว้บ้าง แต่ว่าถ้าเทียบในเรื่องของการใช้งานจริงๆ ตัวเลขทะลุ 20 กว่ากิโลเมตรขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีความประหยัดมากๆ นอกจากนี้รถยนต์ City car แบบนี้นะครับ เทียบนะครับการใช้งานในเมืองการขับใช้งานในเมือง ถือว่าเป็นรถที่มีอัตราสิ้นเปลืองที่ใกล้เคียงกับรถยนต์ Ecocar ครับ รวมถึงนะครับการติดตั้ง Honda Sensing เข้ามา ก็คือระบบความปลอดภัยชั้นสูง ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่นำระบบความปลอดภัยชั้นสูงมาติดตั้งในรถยนต์รุ่นนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นการยกเอาระบบความปลอดภัยชั้นสูงใน Honda Civic ใน Honda Accord นะครับมาใช้ในรถรุ่นนี้ แต่ว่าอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์ เพราะว่าเซ็นเซอร์ก็จะถูกติดตั้งเป็นเซ็นเซอร์แบบกล้องเลนส์วายซึ่งติดตั้งเอาไว้ด้านหน้านะครับ โดยรวมนะครับหรือว่าภาพรวมเทคโนโลยี Honda Sensing ทำงานเหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็ระบบการทำงานที่เราได้สาธิตไปแล้วนะครับว่าทำงานได้อย่างดี แล้วก็ทำงานได้อย่างแม่นยำด้วยครับ ส่วนเรื่องของการรับประกันต้องบอกเลยว่าอุ่นใจมากๆ เพราะว่าในระบบไฮบริดรับประกันได้ถึง 5 ปี ส่วนแบตเตอรี่รับประกันถึง 10 ปีครับ เรียกได้ว่าอุ่นใจมากๆ เมื่อเราใช้รถยนต์รุ่นนี้เผลอๆนะครับเราอาจจะเปลี่ยนไปใช้รถยนต์รุ่นอื่นอยู่นะครับ แต่ว่าอายุในการรับประกันทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ระบบไฮบริดก็ยังรับประกันอยู่เช่นกันครับ Honda City e:HEV คันนี้มีความทันสมัยและก็มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆ ถือได้ว่าเป็นรถยนต์ขุมพลังไฮบริดอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านระหว่างรถยนต์สันดาปภายในไปรถยนต์ไฟฟ้านะครับ หลายท่านอาจจะกลัวหรือว่าสงสัยว่าค่าบำรุงรักษาสูงหรือเปล่า ผมได้สรุปไปในข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับว่าค่าบำรุงรักษาต่ำมากๆ รวมทั้งยังสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของ Honda ได้ด้วยนะครับว่าค่าบำรุงรักษาแต่ละปีหรือว่าแต่ละช่วงที่เราใช้งานมา ไม่ว่าจะเป็น 10,000 20,000 30,000 กิโลไปจนถึง 100,000 กิโลเมตรนะครับค่าบำรุงรักษารถคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่บ้างครับ เรียกได้ว่าตัวเลขที่สรุปมานะครับถือว่าเป็นรถที่มีค่าบำรุงรักษาต่ำมากๆ รวมทั้งยังอุ่นใจในเรื่องของการรับประกันด้วยครับสำหรับในช่วงท้ายผมก็ต้องขอขอบคุณ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ที่เปิดโอกาสให้เรานะครับนำรถยนต์ Honda City e:HEV หรือว่าเทคโนโลยีไฮบริดโฉมใหม่คันนี้มาทำความรู้จักหรือว่ามาให้เราได้รีวิวรายละเอียดต่างๆของรถยนต์รุ่นนี้ให้กับผู้บริโภคได้เห็นหรือว่าได้เข้าใจรถยนต์รุ่นนี้มากขึ้นครับ สุดท้ายผมในนามของ carinner ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ